ไอ้เครื่องนี่มันเป็นได้ครับเครื่องนี้
คือแต่ว่าเอาไปตัดหญ้าเนาะครับเนาะเอาไปตัดหญ้าพอดีก็ เลยดับมันไว้พัก พักเครื่อง แล้วพอมาสตาร์ททำกำก็ลูกสูบติดเลย
อืม
ผมบอกว่ามันจะเกี่ยวกับสองทีใส่น้อยก็แต่สองทีถังตัวเนี้ยผมใส่อยู่สองสองฝาของ ของสองทีเนาะ
ครับ
สองสองสองฝา
เออ
แล้วก็น้ำมันก็บ่เต็มถังดีเหลือประมาณสักน้อยเนาะ
ครับ
เนี่ยพอดีว่า มันจะเกี่ยวกับความร้อนตัวกอผมก็บ่ฮู้ หรือว่า ไอ้สองทีน้อยไปกอผมก็ยังบ่ฮู้เตื้อ เนาะ พอดีว่าหันเอาเครื่องมันร้อนผมก็เลยดับดับไว้ ดับไว้ก็มา พอหายเหนื่อยกินน้ำอย่างเรียบร้อยเลยนะแล้วก็มาสตาร์ทก็ลูกสูบติดเลย
อืม
ติดก็มาหาช่างครับ
ครับ แล้ว ตัวนี้นี่คิดว่าลูกสูบติดเนาะคิดว่าเป็นอาการของลูกสูบติด
ครับคิดว่าเป็นลูกสูบติดเพราะมันจักมาได้เนาะ
เอ่อ
คือดึงดึงดึงบ่ขึ้นเลยอีกอะ
ครับแล้วก่อนก่อนหน้านั้นนี่
ดึงบอก
เคยมีอาการอย่างไรพ่องเครื่องนี้
ก็ถ้าแล้วก็มาหาช่างกำคือก็อาการอย่างเดียวกันคือถ้า
ครับ
มันเสียงมันผิดปกติ
เออ
ผิดปกติปุ๊บ ผมก็ปิดเครื่องเลย
อืม
ปิดเครื่องแล้วก็ พักสักกำพักคือมาหาเย็นเย็นพองแล้วก็มาสตาร์ทก็ติด
อืม
ลูกสูบติดเหียก็เลยมาหาช่าง
เดี๋ยวตอนนี้นี่คิดว่าไอ้ลูกสูบติดอีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับคิดว่าเป็นลูกสูบติด
ครับ แต่เต้าที่ฟังพอนี่ผมวินิจฉัยว่าเป็นไตสปริงคลัตช์หัก
สปริงคาด
เอออันลูกสูบอาการลูกสูบแหวนมันอี
ครับ
ถ้าอาการของลูกสูบติดมันจะ มั่นใจว่าติดดีแล้วแล้วมาจักแล้ว มันได้นี่มันได้ ถ้าว่าอาการลูกสูบติดคือมัน เครื่องขณะที่ใช้งานอยู่เนาะเครื่องติด
ครับ
มันจะอืดและดับไปเลยเออตอนนั้น
ครับครับครับประมาณนั้น
แล้วมาจักมันติดเออจักมันได้อันนั้นนี่โอเค
ได้
แต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดดูเนาะว่า
ครับครับ
กำเดียวกันแล้วละอันนี้นะคือว่าอาการของสปริงครัทหักตัวนี้
ครับ
หมายความว่า ตะวาไอ้เนาะ
ครับแต่ว่า
ตะวานี่ใจอยู่เนาะ
ใจอยู่ พอพอ สี่โมงปลายแล้ว สี่โมงปลายผมซื้อเครื่องมันฮ้อนนี่ก็ผมก็เลยดับอีกอะ ดับเครื่องไว้คือมันเย็นสักกำนี่ก็พอดีก็อยากกินน้ำตุ้ย
อืม
เลย มากินน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ไปสตาร์ทผมครับเออเป็นว่า จักมาได้แล้วนี่ติดแล้วนี่
แต่ถึง คิดว่าเป็นไตลูกสูบอะเนาะที่คิดว่านี่นะ
คิดว่าเป็นลูกสูบเนี่ย
<laughs> อย่างอย่างผมว่านะถ้าเป็นแต่ลูกสูบนี่ ขณะใจงานอ่ะมันต้องอืดไปอืดไปแล้วดับ เอออืดไปแล้วดับ ดับคนเดียววะด่ะ เอออันนั้นนี่เผื่อมาจักมันมันบ่หมุนเนี่ยอันนั้นนี่แม่น แต่ขณะที่มันดีๆอยู่แล้วก็ มาจักนี่มันใจมันมันเป็นให้มาอาการหนึ่งมันใจอาการมัน เดี๋ยวพิสูจน์
อ่าออกอีเลยก็ดี อ๋อมันรุดเลยแต่นั่นแหละ
มันหัก เดี๋ยวมันจะหักเลยเนี่ยเฮ้ยนะ
ฮะ อืม
มันตั้งจังมีนะบางครั้งมันสปริงเนาะ
ครับ
บดมันจะหักมันก็หักอ่ะมัน บางเครื่องก็จนเป็นหกกี่ปีก็มันเป็นยัง
อืม แล้วมันไปไหนอะปะลุง
ก็น่ะมันหายไปไหน ฮะ
พอลุงยกนี่พอบอก
เอออ่ะ อืมมันหายไปไหนอ๋อ ฮะเขาก็เตเนี่ยเนาะ
ครับ
ฮะ
ทุกลงแล้วมันเกี่ยวลูกสูบเนาะ
เกี่ยวแหละนี่เราหมุนแล้ว
สปริงนี่มันหักมั้งเหรอ
ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนสปริงนี่ก็ได้ได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้เขาห้องเขาห้องอย่างก็
สปริงคลัต
อ๋อ
มันหายไปไหนเศษมันนี่
นั่นเนี่ย
โอ้
เขี้ยมน้อยก็ได้หรอ
<laughs> เดี๋ยว อ่ะใส่
บดจะเข้าเขาเขากำเดียวแต่เขาแค่กำเดียวแต่
มันมีหอมมันเนาะ
ครับ
<laughs> อ่ะเจ้าวันจุ๋ย
ตัวนี้ไงไว้กับลุง
ฮะ
ตัวนี้
เออนี่ใหญ่
ด็อกเตอร์ศรีวันซื้อฮื้อก่อนนะนี่นะ
วัน นั่น
ครับ
วันหลังให้มันดีกว่าเยอะคนเดียวได้นะ
ครับ
แต่ถ้าปะปัญหาอีมันไม่คนเดียวเนาะ
ครับ
หาคนช่วยคนช่วยกันกำ
เขาต้องซื้อลวดสปริงนี่มาผมก็สปริงสปริงคาดมาผมก็ครับ
เออที่สปริงเนี่ย ถ้าถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะยากเลยนะสปริงอันนี้ถือว่ารุ่นนี้จะยากเลยเพิ่นเปลี่ยนนะ
อ่า
ถ้ารุ่นอื่นสปริงน้อยยังสามคัดสามก้อนนะนั่นง่ายขนาด
อ๋อมันเป็นของ Honda มันก็
เออเหมือนกันเหมือนกันฮอนด้าของของโรบินเหมือนกันมันมีคัดสองก้อนสามก้อนหน่อยอันนี้คัดสองก้อนหน่อย
อ๋อ
ถ้าคัดสามก้อนสปริงมันอ่อนน้อยสปริงมันจะยาก
อ๋อ
กำยืด
หมายหมายถึงคาดตีเขา พอตีตีเขามาสวมตัวนี้เมื่อกี้มันก็
ครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็ของโรบินเหมือนกันนะ
อ๋อคะ
เออของโรบินเออเออนะมันสองก้อนก็ได้สามก้อนก็ได้อันนี้ถ้าอันนี้ใส่ก็ได้นะ
ตัวนี้ยังสามก้อน นะ
ถ้ายกรุ่นใส่สามก้อนนี่ใส่ก็ได้อันนี้สองก้อนก็ได้มันแล้วแต่เนาะแล้วแต่แต่ละรุ่นมันทำมา แต่ค่าสามก้อนสปริงนี่มันใส่ง่ายอะนะ
อื
มันอ่อนจ้ะเพราะอันนี้มันแข็งขึ้นเนาะ
มครับ ครับ คาดนี่มันมีมีโอกาสหมดกรอบปะลุง
มีกะ
ถ้าคาดหมดนี่เขามันมีอากาศไปจะได้พ่อง
ใบพัดมันใบจานตัดมันหมุนอ่ะ
บ่หมุนเลยเนาะ
มันหมุนเออแต่ถ้าติดได้หมุนอ่ะเวลาไปเข้าหญ้าเนี่ยมันฟรีไปให้หรอก ถ้าคาดมันดีมันจะเวลาเครื่องติดมันก็ล็อกเนาะเบาปุ๊บมันก็แยกมันก็
เออ ครับครับ อืม
ตัวตัวคลัตช์เป็นตัวตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์ส่งไปหาเพลาแกนนะเนาะ
โอเคโอเคเลย ที่แรกเปิดแล้วว่าเครื่องไอ้คอออนมาครับผม โอ้มันสะบัดแขน มันยกขึ้นสูงอย่างได้แต่ ในเวลาเขาเอามา ตัดหญ้าเนี่ยถ้ามันดูดปุ๊บมันสะบัดแขนเขา เลย ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเอา
อันนี้เป็นเป็นเครื่องของที่ไหนก็ไม่ได้น่ะ
ของศูนย์มหาลัยครับ
ศูนย์เป็นห้องเป็นห้องศูนย์อะไรอย่าง
ศูนย์มหาลัยราชภัฏเชียงรายมันเป็นศูนย์หลากหลายทางชีวภาพครับ
อ๋ออยู่ที่ไหนฮะแล้วก็
อยู่จอบกิติครับ
อ๋อ
อยู่พกจอบกิติ ริมบ้านนาลีเนี่ย
อ่ะกันนี่ให้เจ้ามันลองพอ
ครับ